มาตรา 123 วางหลักว่า ในระหว่างที่ข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างหรือคำชี้ขาดมีผลใช้บังคับ ห้ามมิให้นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้าง ผู้แทนลูกจ้าง กรรมการหรืออนุกรรมการหรือสมาชิกสหภาพแรงงานหรือกรรมการหรืออนุกรรมการสหพันธ์แรงงาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องนั้น เว้นแต่บุคคลดังกล่าวจะอนุมาตรา 1 ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง อนุมาตรา 2 จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย อนุมาตรา 3 ฝ่าฝืนข้อบังคับ ระเบียบ หรือคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายของนายจ้าง และนายจ้างได้ว่ากล่าวและตักเตือนแล้ว ในกรณีร้ายแรงนายจ้างไม่ต้องว่ากล่าวหรือตักเตือน ทั้งนี้ ข้อบังคับ ระเบียบ และคำสั่งมิให้ออกเพื่อขัดขวางการที่บุคคลดังกล่าวจะเรียกร้องข้อเรียกร้องนั้น หรือ อนุมาตรา 4 ละทิ้งหน้าที่การงานติดต่อกัน 3 วัน ในเวลาทำงาน ไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตาม โดยไม่มีเหตุอันสมควร อนุมาตรา 5 กระทำการใดๆ อันเป็นการยุยง หรือสนับสนุน หรือชักชวนให้มีการฝ่าฝืนข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างหรือคำชี้ขาด